สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยำน้ำแตกกระแทกปากนะฮะ พิกัดหน้าห้าง ซี เค ปลวกแดงระยองนะครับ สวัสดีพี่ปูครับผม
สวัสดีครับ
นี่วัตถุดิบนะภาชนะ
เอาข้าวโพดมา
ใส่ภาชนะได้สวยงามเลยนะครับ ร้านนี้บอกเลยนะว่าเป็นปลาร้าสูตรเฉพาะทางร้านนะครับ
เผ็ดปลาร้าแล้วก็อะไรนะคิดเอส
วัตถุดิบทางร้านก็ แน่นๆเช่นเคยนะครับมีเมนูอะไรมาใหม่เพิ่มเติมไหมครับตอนนี้
อืมตอนนี้ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีนะแต่อันเก่าก็เยอะอยู่นะ
ยังเดิมอยู่
ครับผม
แยกเครื่องไหม แยกเครื่องด้วยใช่ไหม
โอ้โหนี่คือผมมาช้าใช่ไหมเนี่ย ข้าวโพดนี่คือหมดไป กล่องนึงแล้วนะ
แยกเครื่องด้วย เผ็ดด้วยใช่ไหมนะ ใช่ไหม
ตัวนี้เป็น
หมูยอแซลมอน
หมูยอ แซลมอนนะฮะ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่คือร้อยเจ็ดสิบบาทนะโอ้โหครับผม
แล้วก็หอยนางรมอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ
หอยนางรมอะไรอ่ะ
ร้านนี้ก็อยู่หน้าห้าง ซี เค เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแวะมา จะเจอกันได้เลยนะกับร้านยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับพี่ปูนะฮะ
รัก รัก เผ็ดเผ็ดอะไรนะไม่ปลาร้าใช่ไหม จะทันได้ยังไงอ่ะก็แกบอกจะบอกตามแก ไม่เป็นไรแกวางไว้ อันนี้ไม่แยกเครื่องใช่ไหมลูกค้า
นี่ชอบมากเลยนะตัวที่เป็นเคาน์เตอร์นะฮะ ตัวนี้ใครคิดค้นครับเนี่ย
คิดเอง
คิดเองเลยนะ ใช้งบเยอะไหมครับตัวนี้
อันนี้สองพันกว่าบาท
นี่นะคือคิดเองนะทำเองเลยนะสองพันกว่าบาท
ไม่ได้ทำเองอ่ะ
อ๋อแต่คือ
จ้างช่างทำ
จ้างช่างทำนะ โอ้นี่ตัว วันนี้มีลูกมือนะครับวันนี้จะเร็วๆหน่อยนะ ถ้าอยู่นิคมนี่คือทำคนเดียวเนาะ
ใช่ ลูกค้าหยิบวางได้เลย เผ็ดปลาร้าไม่เยอะเครื่องนะ ร้อยสิบสอง
เท่าไหร่นะร้อยสิบบาท
หอยนางรมหอยนางรมปลากรอบ
ได้ยินแว่วๆหอยนางรมปลากรอบ ร้อยสิบบาท ให้ดูนี่ครับ น้ำเชื่อมนะปลาร้านะฮะอันนี้ปลาร้าปลาร้าตัวนี้
ค้าหยิบวางเลย
เดี๋ยวพาไปดูทางร้านเขาที่นี่นะที่นี่อ่า
เผ็ดไหมลูกค้า
ที่ปลวกแดงนะฮะ
ปลาร้านะ
นี่เก๋ไก๋มากเลย มีกดบัตรคิวด้วยนะครับ นี่ ที่กดบัตรคิวนะ กดมาแล้วก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้ โอ้นี่นะครับ อยู่ที่
ข้าวเสร็จเลย
ปลวกแดงนี่คือร้านนี้คือจัดเต็มมากครับ จัดร้านได้สวยมาก ขายสี่วันหยุดหยุดสามวันเนาะพี่
เออไม่ค่อยได้หยุดใช่หยุดทำของ
ใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งขายสี่วันนะฮะ หยุดสามวัน นี่
ข้าวเผ็ดไหม ปลาร้าไหม ไม่ปลาร้านะ
ตัวนี้เป็นอะไรเห็น
หมูยอกุ้ง
หมูยอกุ้งเห็นได้ยินว่าไม่ไม่ปลาร้านะฮะ
ไม่ปลาร้า
ราคาเท่าไหร่ครับชุดนี้
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทนะครับ ไม่ปลาร้านะฮะ ที่นี่ขายตั้งแต่กี่โมงนะพี่
ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะ กุ้งสุกหมูยอไม่ปลาร้านะฮะ
เยอะเครื่องไหมไม่ได้เยอะ
ลูกค้ามาถึงนะหยิบบัตรคิวได้เลยนะครับเสียบได้เลยนะ แล้วก็มาเลือกนะครับว่าจะเอาอะไรนะครับ นี่มี หอยแครงนะฮะแล้วก็ ปูม้านะ ตัวนี้เป็นหมูยอนี่หอยนางรม นี่แซลมอนนะก็กุ้ง สุกแล้วก็กุ้งสด ไข่แดงนะฮะ นี่เลยกล่องนี่คือ ตู้นี่คือ สวยงามเลยนะครับ
แยกเครื่องได้ไหม
โอ้โหนี่คือสีสันนะ สีสันสุดยอดนะน่ากินมากครับ แซ่บๆเลยนะฮะ สงกรานต์หยุดไหมครับเนี่ยสงกรานต์
สงกรานต์หยุดแค่
หยุดเนาะหยุดตั้งแต่วันไหนเอ่ย
นี้ปลาหมึกกับหอยนางรม
ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบาทสงกรานต์หยุดนะ
ครับ
นี่ทำถึงวันไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์
ขายขายถึงวันไหนเอ่ย อ๋ออาทิตย์หน้าอีกก็อ่าก็ก็หยุดแล้วเนาะ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะก็หยุดเลย ไปเที่ยวไหนครับสงกรานต์
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปไหนนะ
ลูกค้าเผ็ดไหม ยังไม่ได้ทานหยิบกล่องเลยใช่ไหม ปลาร้าด้วย
ปลาร้าด้วยนะ
ปลาหมึกอย่างเดียวเหรอ แยกเครื่องไหม
ตัวนี้ ตัวนี้ยำปลาหมึกอย่างเดียวเนาะ
อ่าแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะปลาหมึกสุกนะ
ไม่แยกแยกเปล่า แยกที่ลืม ลืม
อย่าลืมอย่าลืมครับ <laughs> อย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งลืม นี่ก็เป็นบรรยากาศทางหน้าร้านนะครับ อยู่บริเวณหน้าห้างเลยนะครับร้าน ยำน้ำแตกนะฮะ พิกัด หน้าห้าง ซี เค นะสี่แยกลุงอุ้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูยำต่อนะครับ
เผ็ดปลาร้าใช่ไหมลูกค้า
เอารสเข้มข้นแต่ไม่ต้องเผ็ด
เข้มข้นแต่ไม่ต้องเผ็ดใช่ไหมเจ๊
ปลาร้านะฮะ
ไม่
สูตรพิเศษนะทางร้านเลยนะครับ
เจ๊อะไรนะไม่เผ็ด ปลาร้า
ไม่เผ็ดปลาร้า จะบอกว่า พี่ปูนะทำงานเร็วมากนะแป๊บเดียวนะครับรอไม่นานรอไม่นาน ยิ่งมีลูกมือด้วยโอ้โหแป๊บเดียวเลยนะครับเพราะว่าคือวัตถุดิบนี่คือใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้ว มาเติมแค่พริกน้ำปลานิดหน่อยโอ้โหได้เลย อร่อยชัวร์แน่นอน
อะไร เจ๊แยกเครื่องไหมไม่แยกนะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทนะครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่แล้วเจ๊
เออไม่เห็นมะม่วงครับ ไม่มีมะม่วงเนาะ
ใช่
แต่ก่อนนี่คือมีไหมมีเนาะ
มีแต่ว่าพอช่วงมันไม่มีมะม่วงมันหายาก
อ๋อตอนนี้มะม่วงไม่มีนะหายาก
แล้วมันได้มามันได้มาไม่ เดี๋ยวเปรี้ยวมั่ง
อ๋อได้มา
ได้พันเราได้พันมาไม่ไม่ตรงไม่ตรงอ่ะ
ได้มาไม่ดีว่ากันเถอะ
ใช่ได้มาไม่ดี
ไม่อร่อยเลยไม่ไม่ไม่ให้ลูกค้าดีกว่า
ลูกค้าลูกค้าหยิบวางเลยจ้า ลูกค้าเจ็บ หยิบได้เลยหยิบวางได้เลย
เอา บัตรคิวได้แล้วเนาะใช้ได้แล้วนะ
ได้แล้วเปลี่ยนกระดาษแล้ว
ใช้ได้แล้วนะครับ
หกสิบบาทจ้า มาทุกวันนะ ใกล้ๆป่ะใกล้ป่ะ อ๋อ เอาก่อนกันเลยก็ได้ เดี๋ยวลูกค้าไป เผ็ดน้อยเผ็ดกลาง โอเค
เผ็ดนิดเดียวเป็นเป็นอะไรเอ่ย
แยกเครื่องไหมแยกเครื่องไหม โอเค
เผ็ดมาแล้วมีอะไรเอ่ย
เดี๋ยว
มี
เอาใส่แบบปลาแซลมอนใช่ไหม
ไข่แดงหมูยอกุ้งสด
ได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นเอาเอาไปใส่เองก็ได้ ได้
ถ้าเอาไปใส่เองนี่พี่ให้ขวดไหม
ให้กดไปเลย
ให้ขวดไปเลยนะ อ๋อนี่คือหอยแครงอ๋อหอยนางรมนี่คือถ้าให้ ถ้า
ใช่ลูกค้าจะไปใส่เองไง
ถ้าลูกค้าจะไปใส่เองนี่คือให้ขวดไปเลยนะ
ให้กดไปเลย
โอ้โหนี่คือน้ำยำนะครับ แบบเยอะๆเลยทีเดียวนะครับกี่อย่างครับเนี่ย
ไข่ก็ไข่ก็ไปใส่เองนะ
ห้ามคิดผิดอีกนะ
แซลมอน
หมูยอลงไปหมูยอ
<laughs> เอาหมูยอลงก่อน แล้วก
หมูยอ็นี่คือได้สองอันนะครับ
เอาแซลมอนแซลมอนเอาไปใส่เองไหม
ใส่ไปเลยมันจะได้เข้าเนื้อ
โอเค บางคนก็จะไม่เอาไง
ลูกค้าสั่งได้เลยนะ กุ้งสดลงไปแล้วก็
ลูกค้า กดกดไปคิวก่อนนะจ๊ะ
กุ้งสดสองถุงเลยนะครับ
ใช่ กุ้งสดสอง
แล้ว สุด ตามด้วย แซลมอนนะฮะ
สาม
นี่นะ
สองร้อยห้าสิบสามร้อย
แซลมอนนี่คือสีสวยเลยนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
เท่าไหร่เอ่ยชุดนี้
เออสามร้อยเจ็ดสิบบาทรวมหอยนางรมด้วยรวมไข่แดงด้วยสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบนะ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
มีกี่อย่างมีกุ้งสอง กุ้งสองหมูยอหนึ่งร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบกับสองกับร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบกับร้อยยี่สิบ
นี่มันจะเดินอาทิตย์ละครั้ง ครั้งสองครั้ง
ถูกนะถูกนะ
ถูกเจ๊ถูกนะ
ถูกนะ
อย่าให้หนูได้คิดเองใหม่นะ
เออต่างคนก็ต่างถามว่าถูกนะถูกนะ
ข้าวโพดนะสีสวยมากครับ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าไม่ถูกก็มาทักท้วงเอาก็แล้วกัน
โอ้โหนี่ได้เป็นกระสอบเลยนะครับ
อันนี้เผ็ดไหมลูกค้า เผ็ดปลาร้านะแยกเครื่องไหม
โอ้โหนี่คือเผ็ดปลาร้านะครับผม
ไม่แยกเครื่องนะ
พริกใส่ไปไม่ต้องกลัวเจ๊งครับ
ไม่ กลัวปากกลัวปากไอ้นั่นอย่างเดียว
กลัว
กลัวปากบานอย่างเดียวใช่ไหม
กลัวปากลูกค้าบานอย่างเดียวนะ
ใช่
คือทางทางร้านนี่คือไม่กลัวเจ๊งนะครับใส่เต็มที่เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ แต่กลัวลูกค้าปากบานอย่างเดียว
<laughs> มีมีอะไรบ้างเอ่ยตัวนี้
จ้าขอบคุณจ้า มีปูม้า มีกุ้งมีหอยแครง อันนี้สองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบบาท
ปูม้าร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เพิ่มอย่างละห้าสิบบาทนะจ๊ะ
อืมนี่ฮะนี่ฮะ
อันนี้แยกเครื่องไหม ไม่แยกเครื่องนะจ๊ะ
โอ้แต่ละชุดนี่คือแบบ ยั่วๆน้ำลายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะต้องแวะมาอุดหนุนนะต้องแวะมาชิมนะครับร้านนี้นะ
เป็นปูม้าปูม้าสดนะจ๊ะ
ใครที่อยู่เขตนี้นะ ปูม้านี่คือปูม้าสดเลยนะไม่ได้ไม่ได้ฟิตมานะครับที่ร้านนะ
ใช่ปูม้าสด แช่น้ำแช่น้ำปลาด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวไม่สดนะเราอยู่ใกล้ทะเลนะครับผมที่ระยองนะฮะสดแน่นอน
เอาอันนี้ลงก่อนนะเอาอันนี้ ไปเอาแครอทให้พี่หน่อย ไปเอามาก่อน เอามาก่อน
เดี๋ยวขอเติมก่อนนะเติม ผักหน่อย จะหมดแล้วเดี๋ยวขอเติมวัตถุดิบแป๊บนึงนะฮะ หมดไปหลายชุดแล้ววันนี้ ผมเตรียมมาเยอะเลยนะครับ นี่นี่คือกล่องนี่คือ
แล้วแซลมอนนี่แม่ไปแช่เหรอหรือว่ายังไง
เคาน์เตอร์นี่สวยงามมาก
เอาไปใส่ก่อน ลูกค้าลูกค้าของลูกค้ามี มีสี่อย่างเนาะเผ็ดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเผ็ดมากค่ะพี่หนูเผ็ดนิดเดียว
ปลาร้าไหม
เผ็ดนิดเดียว
เผ็ดนิดเดียว
ปลาร้าไหม ปลาร้าไหม
ปลาร้าด้วยปลาร้าด้วยนี่ปลาร้านะครับผม นี่นี่ตัวนี้เป็นมะนาวนะ ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมนะตัวนี้ก็เป็นน้ำปลานะครับ
น้ำปลา
ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อ อันนี้เหรอเดี๋ยวนะสองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ หมูยอลงไปก่อนนะ
ลูกค้าคือที่
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
เท่าไหร่นะ
บรรยากาศทางหน้าร้านตัวนี้นะครับโอ้โหนะครับ ลูกค้านี่คือ หนาแน่นเลยนะครับที่หน้าห้างซีเคนะ
ลูกค้าแยกเครื่องไหม
โอ้โหนี่ชุดนี้นี่คือล้นกระมังเลยนะครับเนี่ย
โอ้ย
ที่ ปลวกเเดงนี่คือพี่ปูทำเร็วมากครับเพราะว่ามีลูกมือนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท แซลมอนอะไรนะ
ตัวนี้เผ็ดนะ เผ็ดไหมเอ่ยดูพริกน่าจะเผ็ด
หอยนางรมอ่ะ
โอ้โหยำไวมากยำดูเพลินนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ลูกค้ากดบัตรคิวก่อนนะ แยกเครื่องไหม ของใครอ่ะ อ๋อ
ดูยำเพลินๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สาม ลูกค้ายี่สิบห้ามีไหม ปลาร้าไหม
ตอนนี้ถึงคิวที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่แล้วนะ แป๊บเดียวนะครับ
ลูกค้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าเสียบเลย หยิบเลยลูกค้าหยิบวางเลย
โอ้โหกุ้งนี่คือตัวใหญ่มากเลยพี่บัว
เป็นบางวันเนาะ
กุ้งสดกุ้ง สดนะรวมได้เลยนะ แล้วก็ปูม้าปูม้าสดมาก
ปูม้าสดมาก ดองน้ำปลาแล้วนะ
ดองน้ำปลาด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ใส่ไปหนึ่งกระสอบ เพราะว่าถุงใหญ่เหลือเกิน <laughs> ถุงใหญ่มาก
สองร้อยยี่สิบ
ต่อด้วยต่อด้วยอะไรเอ่ย
ปลาร้าปลาร้าแบบ
ตัวนี้รสจัดปลาร้าเลยนะ นี่เลยนะครับ
สองร้อยยี่สิบ
ภาชนะที่ที่ร้านนะ เป็นสแตนเลสนะสวยสวยงามเลยนะครับ จัดร้านได้สะอาดสะอ้านเลยนะครับ จัดร้านได้ดูดีนะฮะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวให้ได้แล้วนะเอาเลยนะ เดี๋ยวมาเอาก็ได้แต่กลัวลืมไง กลัวจะเดี๋ยวกลัวจะลืมเนาะ
เนี่ยลูกค้าก็ บรรยากาศ ลูกค้าหนาแน่นหนาแน่น
เขาเนี่ยเนี่ยมาขายเดี๋ยว ไม่ได้เอา
โอเคพี่ปูขอบคุณมากครับผม
ครับ
ก็มีอะไรฝากกับ เอฟ ซี หน่อยนิดนึง
เอ่
แวะมาอุดหนุนหน่อย
อจะฝาก เอฟ ซี อ่ะ
<laughs>
ถ้าใครอยู่ปลวกแดงก็ลองมาชิมดู
ครับผม
อยู่ที่หน้าห้าง ซี เค นะครับ
ครับผม รับรองมาเยอะก็ทานแน่นอนทำเร็วมาก
ทาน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 แน่นอนขอให้มาอย่างเดียว
ครับผมมีมีมีลูกมือด้วยเดี๋ยวลูกมือนี่คือชื่ออะไรเนี่ยยังไม่ได้ถามเลยเมื่อกี้ น้องน้องชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อนกนะ อ๋อมีลูกมือไม่ไม่ต้องห่วงนะทำเร็วมากนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมตลอดทางคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนฝากก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านนี้นะฮะ ยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะที่หน้าห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม